ผมจอห์นลอเลอร์ ผมเคยแฝงตัวเพื่อโค่นล้มองค์กรของควังให้สิ้นซาก ไอ้มือทะลวง
ให้ส่งไปที่ไหน
ไทเป
ไม่ได้เด็ดขาด
โอเค ไทเปจากผู้สร้าง Taken และ The Transporter
ใครมันปักโป๊
ถามได้ขยี้ใจจริงๆนะ
ทำไมแม่ต้องแต่งกับควังด้วย
บางครั้งการลืมอดีตไปมันยังง่ายกว่า
หาผมเจอได้ไง
คนนี้ใครครับแม่
แม่เหรอคุณมีลูกแล้วเหรอ
จอห์นควังส่งพวกลิ้วล้อมาแล้ว
แม่งานเข้าแล้ว
อ้าวคุณมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ลืมกุญแจรถเออ
แม่กับเขาเป็นใครกันแน่ คุณน่าจะตายไปแล้ว
ขออีกแป๊บเดียวเดี๋ยวแม่เธอรับจบเรื่องนี้เอง
เงียบไปเลยทั้งคู่อย่าขัดคนจะซิ่ง
เร็วแรงทะลุไทเป ยี่สิบเก้า มกราคมนี้ในโรงภาพยนตร์